สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เครื่องบด Mazzer Omicron กันนะครับ
เฮ้ย โอ้ my god
Omega อ่าว่าตัวเนี้ยเจ้าตัวเนี้ยมันดียังไงมันเจ๋งยังไงนะครับ
อ๋อโอเค
มาเราไปดูกันเลย ทีนี้เราก็มาดูเจ้า Mazzer Omega กันนะครับ อ่า
สวยงาม
นะครับ หน้าตากล่อง
อ่า
หลังจากใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็บอกเลยว่าใช้งานได้หลากหลาย
อืม
นะครับ แล้วก็บดเมล็ดกาแฟได้เรียกว่าทุกขนาดจริงๆ ตั้งแต่ iBrick ยัน French press เลย
เฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับ
นะครับ ใช่แล้วนะครับผมซึ่งไม่มีแค่นั้นนะครับ อันนี้จะมีให้เลือกอยู่ สอง แบบด้วยครับ
อ่า
สังเกตว่าจะมีเป็น Soft Grinding กับเป็น Fast Grinding
ครับผม
นะครับสองตัวนี้จะต่างกันที่ตัวมุมเข้าเฟือง
อ่าฮะ
ของสองตัวนี้แตกต่างกัน
ว้าว
นะครับอ่าซึ่งมุมเข้าเฟืองของตัว Fast นะครับจะมีความถี่กว่าตัว Soft
อ่า
อ่านั่นหมายความว่าเวลาที่บดเนี่ยมันบดได้รวดเร็วกว่านะ
อ่าต้องออกแรงไหม
อ่าไอกาแฟ ออกแรงออกแรงหน่อยนะครับต้องออกแรงนิดนึงแต่ว่าอย่างเช่นว่ากาแฟสิบห้ากรัมเงี้ยเราอาจจะใช้รอบในการหมุนเนี่ยน้อยกว่าตัว soft อ่าบดแป๊บเดียวเสร็จนะครับแต่ว่าพอเป็นตัว
อืม
soft เนี่ยข้อดีคือยังไงนะครับไอตัวมุมเข้าเฟืองเนี่ยมันจะห่างกว่าตัว fast
อ่า
อ่านะครับนั่นทำให้เราบดง่ายขึ้น
นี้มันก็เหมาะสำหรับกาแฟพวกฟิลเตอร์อะไรประมาณนี้ป่ะครับ
อ่าใช่เป็นฟิลเตอร์แล้วก็แบบว่าจริงๆแล้วมันก็ใช้กับเอสเปรสโซ่ได้นะถ้าเกิดสำหรับคนแบบว่าไม่อยากแบบบดนานๆไม่อยากออกแรงเยอะบดชิวๆใช้ตัว soft ได้เหมือนกัน
แล้วปกติโดยทั่วไปเนี่ยเฟืองบดเขาบดถึง Turkish กันตัวนี้ถึงไหมฮะ
ถึงครับได้ได้แบบเป็นเป็นผงแป้งเด็กเลย
เฮ้ย เฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
<laughs> อ่าเป็นผงแป้งเด็กเลยนะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดว่าจะพูดถึง range เบอร์บดนะครับมันจะมีตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขสิบ
ผมไม่เคยใช้เบอร์ปรับเบอร์บดเลยอะครับปรับยากไหม
อ่า ปรับง่ายมากครับข้างบนเนี่ยเราแบบไม่ต้องมานับคลิกนะครับหนึ่งเลยคือเนี้ยจะมีเป็นแบบเป็นตัวตัวเลขนะครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนะครับถ้าเกิดว่าการเทียบไซส์นะครับตั้งแต่เลขศูนย์
อ่า ครับผม
หนึ่งเนี่ยเราจะใช้เป็นอ่าสำหรับพวก iBrick หรือว่าแบบเป็น Turkish coffee อะไรอย่างนี้
อืม
อ่า นะครับส่วนตั้งแต่เลขแบบว่าพวกแบบอ่าสาม สี่ ห้าอะไรเงี้ยเราใช้กับพวกเอสเปรสโซ่
ครับ
นะครับหก เจ็ด แปดเนี่ยใช้กับ moka pot โดยทั่วไปนะครับเก้ากับสิบจะใช้กับเป็นพวกกาแฟฟิลเตอร์หรือกาแฟ drip อะไรอย่างนี้
อย่างนี้ก็แสดงว่ามันทำได้ครอบคลุมหมดเลย
ใช่ครอบคลุมมากครับถ้าเกิดว่าตั้งแต่สิบบวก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 ไปเนี่ยก็จะเป็นพวก
โดยที่
French press
เฮ้ยนี้โดยที่เราไม่ต้องจำเป็นต้องซื้อเครื่องบด
อ่า
สี่ห้าหมื่น
ถูกต้อง
เพื่อมาบดเฉพาะตัวนั้นตัวเดียว
ถูกต้อง
อ่าก็ซื้อตัวนี้ก็ได้
ใช่แล้ว
พกออกได้ด้วย
ถูกต้องครับ
น้ำหนักนี่เขาไม่หนักมากนะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมครับ เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม
เกือบเกือบโล
อ่าเกือบเกือบโล
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยข้อดีคืออันเนี้ยคือเขาจะมีเป็นยางมาให้ด้วย
ครับผม
นะครับใส่เข้าไปครับกันลื่นถือบดสบายมาก
ครับอื
อ่า
ม
ยอดสุดยอดอันนี้เขาคำนวณมาดีมากนะครับ
แล้วพวกนี้นี่คือก้านนี่ เห็นสีดำๆอย่างนี้นี่เป็นอะไรครับเนี่ย
เป็นคาร์บอนครับ
เฮ้ยเขาให้มาดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แล้วนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของตัวก้านที่เขาออกแบบมานะครับก้านเนี่ยสังเกตว่ามันจะแบบยาวกว่าตัวอื่นนิดนึง
ครับผม
นะครับทำให้แบบเวลาที่เราหมุนเนี่ยครับรอบมันกว้างนะครับไอหนึ่งรอบของการหมุนของเราเนี่ยครับมันสามารถบดเมล็ดกาแฟได้เยอะ
อืม เอ้ย ผมได้ยินเสียงแต๊กกองแต๊กหรือเปล่า
อ่ากองแท็กครับอันนี้เป็นแม่เหล็กนะครับอ่าตัวนี้บอกว่าเป็นแม่เหล็กที่แข็งมากนะครับตัวนี้ตามชื่อแล้วจะเป็นตัวอ่านีโอดิเมียมนะเป็นแม่เหล็กที่มีแรงดึงดูดสูงที่สุดในชนิดของแม่เหล็กทุกชนิดเลย
เฮ้ย มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับใช่แล้วก็หายากมากด้วยนะครับส่วนเนื้อจะแพงพอแม่เหล็กกับคาร์บอนกับคาร์บอนเนี่ยแหละ <laughs> อ่านะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับตัวเฟืองนะครับถอดออกมาให้หมด
โอเค อย่างเงี้ยประกอบไม่ยากเลยเขาดูดแบบจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ใช่ใช่ครับเวลาจัดเก็บอะไรเงี้ยวางไว้ข้างๆดูดหมดเลยนะครับ แล้วก็เวลาถอดเฟืองครับระวังชิ้นส่วนด้านในนะครับมันจะมีตัวเล็กๆร่วงออกมา
เราต้องใส่ด้านบนลงไปก่อนก่อนที่จะถอดเฟืองอะครับ
ต้องล็อกแกนไว้ครับใช่ล็อกแกนไว้ก่อนนะครับแล้วก็อันนี้ตัวเฟือง
อ๋อ
นะครับ เห็นไหมเอ่ยประมาณนี้ นะครับเฟืองหกแฉก
ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย จะสังเกตได้เลยว่าเขาทำมาเนี้ยบจริงๆแล้วก็
ใช่
ดูหรู ดูแพง
ใช่
อ่ะ
แล้วก็ตัวนี้ที่บอกให้ถอดออกมาให้ระวังนะครับมันจะเป็นตัวล็อกระหว่างเฟืองกับตัวแกน
ครับผม
นะครับระวังร่วงระวังหายนะครับ นะ อันนี้ก็คือเฟืองเรียกว่าจะเป็นลักษณะของใบมีดนะครับจะเป็นใบมีดแบบว่าเฉือนเฉือนเฉือนตัดๆเลยมันทำให้เราบดง่าย นะครับแล้วก็เนี้ยเป็นเป็นชนิดเหล็กพิเศษที่ทาง Mazzer ทำมานะครับก็ Mazzer เนี่ยคือแบบว่าผลิตแบบเครื่องบดมาหลากหลายมาก
ทั้งหมดอืม
ใช่ครับอันนี้ก็แบบจะเป็นเหล็กชนิดพิเศษของเขานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าถามว่าเป็นวัสดุอะไรนะครับเขาบอกมาว่ามันเป็น special steel
อ่าโอ้
อ่าประมาณนี้นะครับเป็นความ
ความลับ
อ่า นี่ก็เป็นการแกะชิ้นส่วนออกมาทั้งหมดนะครับทำความสะอาดเนี่ยก็แค่แบบว่าเป่าเป่าปัดเป่าเป่าปัดปัดพอ
เหมือนกับที่ทำเครื่องบด
ใช่เครื่องบดทั่วไปเลยใช่ครับเป่าเป่าปัดปัดพอนะครับอย่างที่บอกว่ามันคือแบบพวกอลูมิเนียมพวก
ทั่วไป
stainless steel อะไรเงี้ยไม่ควรเอาไปโดนน้ำ
อืมแล้วนี่ถ้าเผลอโดนน้ำไปเนี่ยมันจะเป็นสนิมไหม
นะครับ ต้องเป่าให้แห้งครับถ้าเกิดไม่งั้นมีสนิมแน่นอนนะครับมีโอกาสมีโอกาสที่จะขึ้นสนิมนะครับมีโอกาสนะ
อ่า อ่า แม้แม้ว่าเราจะเคลือบมาอย่างดีแล้ว
ใช่ครับมีโอกาสมันจะมีโอกาสอยู่
อ่าเราก็เช็ดเช็ดหน่อย
ถูกต้องครับใช้ไดร์เป่า
ก็จะไม่เกิดสนิม
ใช่ส่วนใหญ่แล้วแบบว่าคนที่ทำความสะอาดคือแบบเครื่องบดบ่อยๆเนี่ยน่าจะรู้แหละมีเทคนิคแล้วแบบทำความสะอาดเสร็จล้างเลยเสร็จก็เป่าให้แห้ง
อ่า
อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็เวลาที่ประกอบชิ้นส่วนกลับเข้าไปนะครับเอาไอ้ตัวนี้นะครับใส่ลงไปด้านบนก่อนมันจะมีร่องให้ใส่นะครับ อ่า โอ้พี่ตั้มเรียกลมมาเหรอครับเนี่ย
มันเป็น
สุดยอดเลยครับ
จิตวิญญาณของ
อ๋อโหนี่คือแบบใส่แกนปุ๊บ นะครับ อ่าก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับจะเป็นแกนกลาง อ่าอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหวนนะครับใส่เข้าไปก่อนที่จะใส่สปริงนะครับแหวนตัวนี้
แหวนรอง
ใช่
อ่า
อ่าแล้วก็ใส่สปริงนะครับอย่าลืมใส่สปริงนะครับ <laughs> ถ้าเกิดลืมใส่มันบดไม่ได้นะครับ ไม่ใช่บดไม่ได้มันจะล็อกเฟืองไม่ได้นะครับ
งี้ ผมเคยลองตั้งเครื่องบดมือทั่วไปหรืออะไรเงี้ยเวลาเราเอาออกมาอย่างเงี้ยเราต้อง reset เราต้องปรับ อะไรอย่างเงี้ยยากไหม
อ่า ไม่ยากครับตัวนี้ทำง่ายมากสำหรับการ set zero นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะนี้ให้ดูเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปล็อกเป็นชิ้นส่วนสุดท้าย นะครับอ่าทีนี้เวลาที่เรา set zero นะครับตัวนี้มันจะแค่หมุนเข้าไป
ครับ
นะครับพอเราหมุนเข้าไปสุดเนี่ยอันนั้นก็คือว่าเฟืองชิดที่สุด
อืม
นะครับแต่เวลาการ set zero สำหรับตัวเครื่องนี้ เราจะ set zero มาที่ประมาณลบหนึ่งอย่างนี้
เพราะอะไรครับ
นะครับเพราะว่าตรงเลขศูนย์อ่ะมันจะชิดเกินไปแล้วแบบเวลาที่เราจะบดแบบพวกไอบิกแบบว่ามันละเอียดมากๆอย่างเงี้ยบดเลขศูนย์มันจะบดไม่ได้
อ่า
อ่าก็ให้เซตมาที่แบบลบหนึ่งก่อน
ครับผม
นะครับแล้วก็ค่อยขันเข้าไปให้สุด นะครับอันนี้ไม่ต้องฝืนนะคือแบบว่าพอมันแบบสุดดันแล้วก็ใช่พอดีมือไม่ฝืนนะครับอ่าก็พอนะครับเท่านี้ก็ชิดแล้ว
พอดีมือ
เรียบร้อยสำหรับการ set zero ตัวนี้
อันนี้คือได้แล้ว
ได้แล้วครับแต่ว่าต้องบอกว่าไอ้ลบหนึ่งเนี่ยไม่มีใครบดหรอกไม่น่าจะมีกาแฟไหนบดละเอียดขนาดนั้นนะครับเราก็คราวนี้เราก็บดแบบเลขศูนย์ได้มาเลขหนึ่งเลขสองได้สบายเลยปรับแค่นี้
ง่ายมากเลยนะ อืม
นะครับเวลาปรับเบอร์บดปรับง่ายมากดูเป็นตัวเลขอย่างเดียวเลยใช่แล้วก็ตรงตัวโดสด้านล่างจะมีเป็นวงเป็นวงแหวนยางนะครับอันนี้กันลื่นแล้วก็กันกระแทกด้วยอย่างบางคนอย่างเงี้ยแบบว่าบดกาแฟอ่ะบางคนแบบว่าเอ้ยกลัวกาแฟออกมาไม่หมดก็จะเคาะไม่มีปัญหาเพราะข้างล่างเป็นยาง
ปรับง่ายมาก อ่ะ ก็ต่อไปเราก็จะมาลองปรับเบอร์บด
อ่าใช่แล้วครับ
บด กาแฟกันนะ
อ่าถูกต้องนะครับเดี๋ยวอันเนี้ย
ก็
ทั้ง fast ทั้ง soft เลย
อ่าเฮ้ย
นะครับ
ถ้าผมอยากซื้อ สักตัวหนึ่งมันตัดสินใจยากมากเลยนะ
อืม
ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าจะเอา fast หรือว่าเอา soft ดี
อืม
แต่อันนี้ผมต้อง ตัดสินใจซื้อปัจจัยปัจจัยอะไรบ้างเนี่ย
ก็ หนึ่งเลยนะครับอย่างที่บอกว่าตัว soft เนี่ยบดง่ายกว่าตัว fast เนี่ยบดยากกว่าแต่เร็วกว่า อ่านะครับเวลาที่แบบว่าอยากเอาไปแบบทำเป็นช็อตเอสเปรสโซ่อะไรเงี้ยอยากแบบว่าไม่ต้องบดเมื่อยมากออกแรงน้อยๆก็ใช้ตัว soft ได้
ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าอยากทำช็อตเอสเปรสโซ่แบบว่าบดแป๊บเดียวให้มันเสร็จนะครับไม่อยากบดนานไม่อยากให้กลิ่นมันระเหยเยอะก็ใช้ตัว fast
อ่า
อ่านะครับขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้อะไรจากมันมากกว่า
โอเค
อ่า
กาแฟ ฮาริโอเราจะเริ่มกันที่เบอร์บดเอสเปรสโซ่
อ่าถูกต้อง
อ่ะเพราะว่าไอ้นี่บดยากสุดเนาะ
ใช่อ่าครับอันนี้ก็เริ่มจากตัว fast ก่อนให้พี่ตั้มเหนื่อยก่อนนะครับ
ได้ครับ
อ่า
จะได้รู้ไงว่ามัน
นี่
ประกอบการตัดสินใจในการซื้อ
นี่นะครับ เลขหนึ่ง นะครับอันนี้ชี้มาที่เลขหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวพี่ตั้มลอง
อ่า
นะครับ ตัวเลขหนึ่งเนี่ยจะบอกว่ามันคือขนาดสำหรับแบบพวกไอบริกเลยคือแบบเป็นผงแป้งแบบว่าละเอียดเป็นก้อนๆเลยนะครับละเอียดมาก
อืม อันนี้ผมเทด้านบนเลยเลยนะครับ
ครับผมเทได้เลย
อันนี้เบอร์หนึ่งแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับเบอร์หนึ่ง
คุณเล่นตลกอะไรกับผมหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ไม่มีเล่นตลก
ทำไมผมรู้สึกว่ามันหมุนง่ายอยู่เลย
<laughs> หมุนง่ายอยู่แล้วครับ ตัวนี้เขาทำตัวทั้งแกนแม่เหล็กตรงกลางนะครับกับตัวเฟืองมาดีมากเราแทบไม่ต้องออกแรงเลยคือเรียกว่าเฟืองมันช่วยทำงานเราเยอะ
ครับผม
นะครับ
อันนี้ที่ถ้าจากที่เห็นนี่คือ นี่บดเอสเปรสโซ่ผมยังหมุนเรื่อยๆอยู่นะ
ใช่ครับ อ่าชิวๆ
ไม่ติด
เดี๋ยวอันนี้ตัว fast นะอันนี้ขนาดตัว fast นะตัว soft อ่ะพี่จะหมุนสบายกว่านี้อีกบอกให้
อ่า อันนี้ผมดูผงได้ยัง
อ่ะลองดูครับลองดู
อ่า ดูจากข้างล่างนะครับ ถ้าดูในนี้นี่จะรู้สึกว่าแป้งเด็ก
แป้งเด็ก อ่ะเป็นก้อนๆเลยนะครับโหสุดยอด
โอ้
อันนี้บดแป๊บเดียว <laughs> บดเสร็จแล้วนะครับ
มาเป็นก้อนเลยนะครับ
ใช่ เดี๋ยวลองตัว soft ด้วยไหม
อันนี้คือ เอสเปรสโซ่
อ่า
ที่เราบดกันใช้ในร้านคาเฟ่ทั่วไป
ใช่ อ่าจริงๆแล้วอันนี้มันมันจะละเอียดมากนะครับถ้าเป็นแบบเป็นพวกไอบิกเป็น Turkish ได้ดีกว่านะครับเอสเปรสโซ่บางทีละเอียดขนาดนี้เนี่ยยังบางทียังสกัดยากเลย
อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาลองเป็นตัว soft บดเอสเปรสโซ่
อ่า โอ้โห นี่พี่แกล้งไม่ออกแรงหรือเปล่าครับเนี่ย
นี่คือแบบ
สุดยอดนะครับ
ไม่น่าเชื่อ
<laughs> นี่กำลังนิ้วแข็งแรงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
มันหมุนง่ายมากจริง
อ๋อหมุนง่ายนะโอเค ผมแบบพี่ตั้มบดแล้วกลิ่นหอมมากเลยนี่แบบ กลิ่นออกโทนแบบ floral เนาะกลิ่นออกโทนดอกไม้ไม่รู้ว่าเอาตัวไหนมาบดนะครับแต่แบบกลิ่นออกดอกไม้มากเลย
ต้องมาลองทานที่ฮาริโอนะครับ
อ่าอ่าต้องมาลองคิดว่าน่าเป็นแบบพวก ซี โอ อี นี่แหละนะครับ
เฮ้ย นี่เอา ซี โอ อี มาเล่นกันอย่างนี้เลยครับเนี่ย
เรามีเยอะครับพี่เรามีเยอะ
อ่าไม่หมดแล้ว
<laughs> สุดยอดสุดยอด
อ่า นี่ก็มาเป็นผงเหมือนกัน
อ่า อันนี้เป็นแบบใช้สำหรับแบบพวกเอสเปรสโซ่เนอะ
อ่า
อ่าก็จะแบบไม่ได้เป็นก้อนมาก
อ่า
นะครับอ่า
ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Mazzer Omega
ครับผม
อ่าสำหรับท่านใดที่สนใจติดตามอยากเป็นเจ้าของ ก็เข้ามาเข้าไปดูได้ที่ เพจ Aroma Thailand นะครับ หรือเข้ามาดูของจริงตัวจริงเลย
ใช่แล้วครับ
ได้ที่ Hario Cafe Bangkok ทั้งสองสาขา
อ่าใช่แล้วมีให้ test มีให้ทดลองอยู่
อ่าแล้วก็ ช่องทางออนไลน์อื่นๆอีก เราจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้ก็ มีเท่านี้เนาะ
มีเท่านี้ครับอ่าเราติดตามว่าเราจะมารีวิวตัวไหนกันต่ออีกนะครับ
อ่า โอเคครับผม
อ่า
อ่าก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ